อ่า
อันนี้ก็
อันนี้
ไนตรัสนะครับยี่ห้อสี่ศูนย์สอง
นี่ นั่นเลยดิ
อ๋อโอเค โอ้โหเยอะไป
เร็วไปเร็วไป แรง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  ไอไอไอเขียวสอง เอ เอฟ ใช่ไหมพี่
ใช่
ได้แล้ว
ได้นะก็ประมาณนี้นะ
ได้แล้ว ห้าพันสองเลยพี่
สี่ ห้าพันสองเลยเหรอ
ไปหยุดหกพันหก สวัสดีสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่วีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่ที่อ่า เอส พี วาย Auto Tech นะครับบ้านโป่งนะครับ ก็ที่ที่นี่เป็น เจ้าสำนักนะเจ้าสำนักพี่วีเจ้าสำนักเอ่อ เอส พี วาย เป็นตัวแทนจำหน่าย Max อี ซี ยูนะครับ
อี ซี ยู ครับกล่องกล่องอี
กล่องกล่องอี
ซี ยู
ซี ยูครับของ
กล่อง standalone
ของสวีเดนอ่าวัยรุ่นสวีเดนนะตอนนี้บ้านเราฮิตมากอ่าในหลายๆอู่เนี่ยชั้นนำก็ใช้กันเพราะมันมีระบบระบบอะไรนะพี่พี่วีอธิบายหน่อยที่มันเชื่อมต่อกับ
ของสวีเดนสวีเดน โอ้ มีมีเวลาสองชั่วโมงไหม
เอาแบบคร่าวๆคร่าว
เอา คือมันก็คุมได้หมดก็คือเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเบนซินแล้วกันต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่เป็น
ๆอ่า อ่า
port injection ก็คือเครื่องยนต์ทั่วไปที่ไม่ใช่ direct กันแหละง่ายๆเป็นยังไงแต่วันเนี้ย
อ่า อ่าอ่าที่ไม่ใช่ direct วันนี้ที่ผม มารบกวนพี่วีนะให้ใส่กล่อง Max อี ซี ยู ในสามนิสสัน
ครับ
สามเจ็ดศูนย์ แซด อ่า Fairlady นะรถวัยรุ่นกำลังฮิตเลยทีนี้เงื่อนไขของผมก็คือ ผมต้องการใส่กล่อง standalone แล้วเอา MaxxECU เนี่ยไปควบคุมเครื่องยนต์แบบ standalone เลย
อืม
โดยที่ระบบของหน้าปัดรถและระบบ Data แคน เนี่ยยังอยู่
อยู่
แล้วผมเอา Data แคน เนี่ย
เอามาใช้ด้วย
มาเป็น reference มาเป็นเงื่อนไข
อืม
ในการฉีดไนตรัสด้วย นี่เป็นไงไอสัตว์อย่างล้ำ
ใช่หลายๆอย่างหลายๆเซนเซอร์เราดึงมาจากระบบ
อ่าครับ อืม
แคน ของรถเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปตัดต่อสายไฟ
อ่าครับ ทีนี้
พวกนั้นเลย
ครับคันนี้ก็คือใส่กล่อง stand ใช้ระบบ แคน แล้วก็สั่งควบคุมการฉีดไนตรัสแบบอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
ผ่านสวิตช์ที่อยู่บนหน้าปัด โดยสื่อสารกับ
ใช่
แคนคือรถคุยกันผ่านระบบ
ใช่ใช่
แคน bus เลย
ใช่
อันนี้สุดมาก ทีนี้โมมากเดี๋ยวคลิปยาวไป
<laughs>
เดี๋ยววัดให้ดู ตอนนี้เสร็จเสร็จหมดแล้ว
เขาจะเข้าใจไหมเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไร
เออ
เข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นไร ค่อยๆไป โอ้ย อ่ะ
โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าตอนตอน test การยิง
เสียงนี่หวานเลยนะ โอ้โห ขึ้นไป
เสียงหวานไม่น่ากลัวด้วย เมื่อกี้เห็นว่ารอบนี้ว้าวขึ้นมาเลยจะเห็นว่ามันแบบแป๊ดขึ้นมา
อืม อืม นี่ถ้า อืม
ไวขึ้น
แล้วแรงแล้วแรงจริงๆอันเนี้ย
อันนี้คือแรงม้าขึ้นมาประมาณเท่าไหร่
เนี่ย
สูงสุดเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะเพราะว่า เพราะว่ามันอยู่คนละจุดกัน ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้อ่ามาดูที่กราฟกันดีกว่า นะครับในในในบน dyno เนี่ยเราจะ เราจะพลอตมาก็คือในแนวในแนวแกนเนี่ยตรงจุดดำๆเนี่ยครับคือสามแปดหนึ่ง ตรงสีน้ำเงินในจุดเดียวกันแถวเดียวกันคือสามสามสี่ นะครับตรงนี้อ่าคือสามสามสี่ซึ่งมันมันจะมองมันบอกอยู่ตรงนู้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบตัวนะสี่สิบเจ็ดตัว
อ่า
ในในช่องตรงเนี้ย
อ่า โอเค
อ่าในช่องเนี้ยสี่สิบเจ็ดตัว
อ่าตรงนี้นะก็น่าจะหกสิบพอดีไอ้ห้าสิบพอดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเลื่อนมาดูมาดูฝั่งนี้บ้าง
อืม
ตรงพีคเลยพีคที่สุดของมันตรงนี้ก็อยู่ประมาณ นะครับสามสี่หนึ่งกับสามแปดเก้า ก็คือ เท่าไหร่สี่สิบแปดตัว
อ๋อ
อ่าโดยประมาณเพราะฉะนั้น
ใกล้เคียงกับที่เราวางไว้
target ที่เราต้องการคือประมาณห้าสิบตัว
โอเค
อ่าแต่นึกภาพว่าถ้ามาฉีดตรงนี้ มันก็จะสี่ร้อยกว่า
อืม
สี่ร้อยกว่าแน่นอนเพราะเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> ตอนซ้อมตอนซ้อม
<laughs> อ้าวพี่
แต่ว่า
แล้วทำไมเส้นนี้มันถึงเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าในในขณะที่ฉีดไนตรัสเนี่ยเราเติมน้ำมันลงไปด้วยนะครับ
อืม เอาหนาขึ้นดิพี่
แก๊สก็เลยลงมาหนาขึ้น
โอ้นี่ก็ปลอดภัยดีครับพี่
เราก็ถ่ายแล้วก็ทำให้มันปลอดภัยในการที่ฉีดด้วย
อ๋อ อืม เอ้าทำไมเลิกฉีดหรือกลับไปที่เดิมอะพี่
อ่าเลิกฉีดก็กลับมาเส้นเดิมนะถูก
ก็ อี ซี ยู ก็เลิก
ก็ อี ซี ยู ก็ก็ลดลดการชดเชยตรงนั้นลง
เลิกชดเชยอ๋อ
อ่าก็โดยอัตโนมัติ คนขับก็ไม่มีอะไรนะกำพวงมาลัยให้ดีแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องมีปุ่มแล้วตอนนี้
อ่า เอาแล้วถ้ามันควบคุมอาการไม่ได้คนขับทำไงปิดยังไงพี่
ยกคันเร่งเนี่ยครับ
อ้าวยกคันเร่งทุกอย่างยกเลิกเหรอครับอ้า
ยกเลิกยกเลิก
วอัตโนมัติจริงๆ
ถ้าคันเร่งต่ำกว่าต่ำกว่าจุดจุดหนึ่งเราก็ก็ยกเลิก
อ๋อ เออ เออเสียหลักจากบ้านจุ่มอยู่ก็นะเออ
เออ อันนั้นก็แล้วแต่ตัวใครตัวมัน
เออ โอเค
นะครับก็ก็จะเห็นว่ามันทำการชดเชยให้จริง แล้วก็เพื่อความปลอดภัยทั้งสองส่วนด้วยความแรงด้วยถ้าเราไม่ฉีดตามมันก็จะไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะ
อืม อืม
เพราะว่าถ้ามันบางมันก็จะไม่มีความ
ถ้ามันบางมันก็จะไม่แรงไม่แรงก็จะพังด้วย
ก็จะพังด้วยความร้อนเกิดขึ้นด้วย
โอเค
อ่าก็จะเห็น เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้มาดูเป็น torque บ้าง ก็จะเห็นว่า
ไอ้ท้องน่าจะขึ้นเยอะกว่าแรงม้านะตามเปอร์เซ็นต์
torque โอเค
อ๋อ
โอเคเส้นนี้คือ torque นะครับ torque ก็จะเห็น torque จะอยู่ฝั่งนี้ อ่าวันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแกนฝั่งนี้นะจุดๆนะครับเส้นจุดๆจะอยู่ฝั่งนี้
อ่า อ่า
คือสามสี่สองนิวตันเมตรนะครับตอนหลังฉีดเป็นสามเก้าหนึ่ง ก็คือขึ้นมา ห้าสิบนิวตันเมตร
อืม
สี่สิบเก้าจุดสาม
โอ้โห
นิวตันเมตร บอกในจุดแบบนี้เนี่ย
แจ๋วจริงๆนะเนี่ย
โดยประมาณนั้น อันนี้ก็คือให้เห็นว่าฉีดไนตรัสเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คลิปสั้นๆให้ดูเจ้าสำนัก
อืม
สี่ศูนย์สอง
สี่สอง
ไนตรัส
โอเค
ถ้าใครสนใจเรื่องไนตรัสก็
อ่ะ
ติดต่อได้โจ้โมแก๊ส
ใช่ได้ ใช่ถ้าคุณโทรตอนนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
เป็นไงตอนนี้ ไม่ได้รับ
ไม่ไม่ไม่ได้ให้เบอร์ไว้
อัดอยู่
โอเค
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณเดี๋ยวจะไปดู
ขอบคุณทุกคนมาก ครับขอบคุณพี่วีมากขอบคุณครับ
ถ่ายถ่ายบรรยากาศสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ